ครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า
สวัสดีครับผม
วันนี้ตลาดเป็นยังไงบ้างครับคุณกัณฑรา
เอ่อสำหรับตลาดวันนี้นะครับ ก็ยังบวกเล็ก ๆ นะครับ ยังไม่ได้บวกอะไรมากมายนะครับ ผมคิดว่าทุกคนก็
จะเล็กอะไรพี่เก้าจุดไปแล้วนะ
นะเฮ้ย ตอนนี้เหลือสามแล้ว
ย่อลงมาแล้วนะครับ
ครับย่อแล้วครับ ย่อแล้วครับบ่ายนี้มีย่อสามจุดเหลือสามจุดนะครับ
<laughs> ค่ะ อ๋อเล็ก
อาจจะเป็นในเรื่องของทุกคนก็พรุ่งนี้ก็รอดูดูตัวเลขทางจีนนะครับพรุ่งนี้จีนจะบอกถึงตัวเลขดุลการค้านะครับฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็คงจะมองว่าเอ๊ะจะมีอะไรที่แบบดูดีขึ้นบ้างไหมสำหรับจีนนะครับ
ๆค่ะ
แต่ทุกคนก็คาดว่ามันน่าจะออกมาไม่ดี
ค่ะ
นะครับนั้นทุกคนก็มองตัวเลขจีนตัวนี้ไว้ในช่วงนี้เนี่ยประกอบกับมันมีแรงต้านอยู่แถวๆนี้ครับหนึ่งสองสองศูนย์นะครับพอขึ้นมาเหนือตรงนี้ก็ทำให้มีแรงต้านอยู่พอสมควรนั่นเองถ้าดูจริงๆในภาคเช้านะครับภาคเช้านี่มีแรงซื้อเข้าไปกลุ่มพลังงานกลุ่มแบงค์นะครับปิโตรเคมีอาหารเทคโนพาณิชย์พวกนี้
อืม
มีแรงซื้อเข้าไปนะครับอาจจะเป็นผมว่าตลาดวันนี้เนี่ยด้วยด้วยความดีใจสองเรื่องนะครับความหวังที่จะกระตุ้นของยุโรปนะครับกับอีกเรื่องหนึ่งที่บอกว่า
ครับ
ผลกำไรของบริษัทจดทะเบียนของเราเนี่ยออกมาดีนะครับก็ทำให้ทุกคนเนี่ยเชื่อมั่นได้ว่าเอ๊ะรอบนี้น่าจะยืนได้นะครับ
ครับ
น่าจะเป็นในเรื่องต่างๆเหล่านี้
กลยุทธ์การลงทุนเป็นยังไงดีครับ
อะไรนะครับ
กลยุทธ์การลงทุนสำหรับนักลงทุนนะครับ
กลยุทธ์การลงทุนเหรอครับซื้อเมื่ออ่อนครับ
ค่ะ
อันนี้อ่อนหรือยังฮะ
อะไรนะครับ
หนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดนี่อ่อนหรือยังครับ
ยังไม่อ่อนสิครับ
อ๋อพี่เอ่อพี่การมองจะลง
อย่างนี้เขาเรียกแข็งครับ
แข็งเหรอ แข็งแบบไหนพี่
อ่อนต้องซื้อตอนลบครับต้องซื้อตอนลบครับ
อ๋อพี่พี่การนี้คืออ่อนตอนลบ
อืม
ครับครับเขาเรียกซื้อเมื่ออ่อนเนี่ยครับเป็นพวกถ้าภาษา นักลงทุนเรียกเด็กชายวันลบนะครับ
<laughs> แหมคารมคารม
นะวันลบ
ซื้อเมื่อตอนลบนะคะ
เข้าไปซื้อเข้าไปซื้อตอนลบครับอันไหนตอนลบได้ไม่ต้องเป็นชาวไร่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
บวกก็ไม่เป็นไรผมว่าในช่วงนี้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับไซด์เวย์ขึ้นไปนะครับอาจจะมีการปรับตัวนั่นแหละเป็นจังหวะที่ให้ซื้อนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะยังสังเกตว่าเดี๋ยวข่าวจีนมา
แนว
อืมอืม
ข่าวยุโรปมามันจะมีกระทบหุ้นเราอยู่ประจำ
ค่ะ
แนวรับอยู่ที่ตรงไหนดี
นะครับ แนวรับนะครับแนวรับแรกตรงนี้ต้องบอกว่าแถวๆหนึ่งสองหนึ่งศูนย์นะครับเป็นแนวรับแรกนะครับ
อ๋อ เมื่อกี้เกือบหลุดแล้วนะ เกือบได้รับแล้วล่ะ
เกือบเกือบใช่ไหมเกือบนะฮะอ่าอย่างเงี้ยพอหลุดตรงนี้เขาเรียกรับเมื่ออ่อนนะครับ
<laughs> ค่ะ วันนี้อ่อนสุดคือหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งนะคะ
ครับครับ
อืม
ตอนนี้บวกอยู่สามนะครับตอนนี้บวกอยู่สามผมว่าในช่วงนี้เราก็ยังมองว่าน่าจะเป็นลักษณะของไซด์เวย์และขยับขึ้นไปได้นะครับ
ค่ะ อืม
เนื่องจากอย่างที่บอกความกังวลในเรื่องของบริษัทจดทะเบียนกำไรดีจริงๆนะครับต้องบอกอย่างนั้น
ค่ะค่ะ อืม
สำหรับวันนี้นะครับหุ้นที่ที่เอามาแนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับไม่ทราบเล่นมาเขาเล่นมาพักหนึ่งแล้วก็ตอนนี้พักฐานอยู่นะครับ
ค่ะ
หุ้นผ้าอ้อมนะครับเคยเคยหุ้นผ้าอ้อม
ฮะ ตัว ตัวไหนพระอ้อมอ่ะพี่กัน
เห็นไหมยังสะกด
S P G อะไร
อะไรนะฮะ D S G T
S B F
ไม่ใช่ D Dog
ค่ะ D dog
ดีเอส จี ที นะครับ
D S G T โอเคค่ะ
ครับครับอันนี้ก็คุณว่าเป็นหนผมเลยเวลาเขาบอกบอกตัวนี้มานะกว่าจะสะกดได้หุ้นวิ่งไปไหนแล้วไม่รู้เนี่ย อะไรได้อยู่นั่นเหมือนกันอะไรนะ
แม่พี่การไปเอามาใครจะได้ใช้เรา
อ้าวได้ใช้นะครับ
ลูกก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี
ครับขายผ้าอ้อมทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะครับแล้วตลาดเนี่ยนอกจากเป็นตลาดเนี่ยในไทยมาเลสิงคโปร์แล้วตอนนี้เขาไปขยายที่อินโดนีเซียด้วยนะครับซึ่งอย่างที่ทราบกันอินโดนีเซียมีประชากรสองร้อยกว่าล้านคนนะครับ
อ๋อค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ อ๋อเหรอ
ครับปีนี้เขาเติบโตนะครับเขาเติบโตกำไรสุทธิเนี่ยเราคาดว่าจะเติบโตนะครับบวกหนึ่งร้อยแปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับจากปีที่แล้วกำไรสองร้อยสิบสี่ปีนี้คาดว่าจะประมาณสักหกร้อยสามล้านนะครับ
โตร้อยแปดสิบสอง
อืม
ฉะนั้นเนี่ยยังมียังมี upside อยู่พอสมควรทีเดียวนะครับจะบอกว่าหุ้นตัวนี้เป็น
กำไร ปีห้าห้า
growth stock ตัวหนึ่งเลยครับ
โอ้โห
ครับนั่นซึ่ง
ราคาเท่าไหร่คะพี่การ
เอ่อราคาตอนนี้นะฮะตอนนี้สิบสอง สามสิบสอง สี่ครับ
ค่ะ แล้วพี่การให้ซื้อราคาเท่าไหร่
สิบสองสามสิบสิบสองสี่สิบอะไรนะฮะ
ให้ซื้อราคาเท่าไหร่คะ
ซื้อได้ก็ก็ซื้อนะฮะแถวนี้ก็ซื้อได้ครับเพราะว่าอย่างนี้ครับที่บอกว่าซื้อได้เนี่ยก็แล้วแต่ดูวันด้วยถ้าเกิดวันไหนเขาอ่อนลงมาเหมือนกันอย่างที่ผมบอกเพราะว่า target price เราให้ไว้เนี่ยสิบหกบาท
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ อื ม ค่ะ ฮะ
นะครับเราเราให้ target price
ทำไมให้ให้เยอะแยะให้แยะขนาดเนี้ย
ครับ อย่างเงี้ยแหละครับก็แต่จริงๆก็ก็เล่นกันมาเขาเรียกอะไรฮะก็มีการเข้ามาลงทุนกันไปพักหนึ่งแล้วนะครับ
สิบสอง แต่เข้ามาเป็นรอบนะพี่การดิฉันก็ตามด้วย
ครับครับเข้ามาเป็นรอบครับอันนี้ผมจะจะบอกว่าจะแนะนำมาตั้งแต่อาทิตย์นู้นแล้วพอดีเอ๊ะมันยังดูให้เขาปรับตัวสักพักหนึ่ง
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ครับ
ตัวนี้สิบหก
ฉะนั้น
สิบหกบาทนี่เป็น target ระยะยาวหรือระยะสั้นครับ
สิ้นปีหนึ่งสองครับ
อ๋อ ทั้งปีนะคะ
สิ้นปีนี้ครับการเสียสิ้นปีนี้ครับ
ค่ะอีกสี่เดือนสิ้นแล้วค่ะ
อะไรนะครับ
ถือถือแค่สี่เดือนก็สิ้นแล้วนะคะ
เออมันไม่กี่เดือนเองนะครับหุ้นหลายๆตัวติดในพอร์ตเป็นปียังนะทนได้
เออถ้า ถ้าซื้อสี่เดือนนี้มันสามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
อืม
สิบสองสามสี่สิบห้าสิบหก
ประมาณนั้นประมาณนั้นรู้เวลาหาหุ้นให้คุณม่อนต้องประมาณนี้ครับสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะบอกว่าน้อย คุยกับเศรษฐีที่คุยคุยยากนิดนึง
เสร็จที่นี่เสร็จที่นี่เอ้า
เศรษฐีนี่เศรษฐีนี่นี่คุยคุยยากนิดนึง
ต้องเอาสามสิบสี่สิบนะคะพี่กัน
ครับครับแล้วอย่าลืมตัวอย่าง ซี พี เอฟ เราก็ยังย้ำนะครับซี
อันนั้นแน่ๆเอาย่านมาอีกแล้ว
พี เอฟ เราก็ยังย้ำครับ
ซีพีเอฟ ใช่
ซี พี เอฟ เราก็ยังย้ำนะครับว่าเราให้
ค่ะ
target price ไว้สี่สิบสองบาทนะครับ
ให้ให้จิ๊ดเดียวเองนะที่อื่นก็ให้สี่สิบหกนะ
ครับสี่สิบสองแต่แต่จากสามสิบสองเนี่ยนะครับ ก็ดีให้เขาซื้อหกผมก็สบายเลยทีนี้
เอ้ยคุณคุณการครับ
ฝาก ฝากฝากรักเข้าไปด้วย
โอเคโอเค
ครับก็ยังผมว่าก็น่าลงทุนครับช่วงสองสองตัวนี้
คุณการ
ค่ะ
นะครับครับผม
ค่ะ
อ่าตัว ดี เอส จี ที นี่มี stop loss ไหมฮะ
stop loss ไม่ต้องไป stop เลยครับมันมันไม่ loss หรอกครับ
คือมันจะไม่ลงเลยใช่ไหมฮะ
เออลงโอ้โหมันคงไม่ขนาดนั้นนะครับมันคงลงบ้างนะครับ นะครับเพราะว่าไม่มันไม่ใช่จรวดที่มันจะขึ้นอย่างเดียวนะครับ
ค่ะค่ะ
คงมีวันที่ที่ลงบ้างก็ซื้อได้ครับ
อ๋อพี่พี่กะไม่ stop เลยนะถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อะไรนะ
ถ้าเกิดอะไรขึ้น
ไม่ไม่หมายหมายถึงว่ามันคงมีปรับตัวลบอะไรนี่คงมีครับเพราะดูจากที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ค่ะค่ะ
เอ่อเดี๋ยวดูจากที่ผ่านมานี่มันก็
ของของพี่มันไม่ขึ้นนะ
ผมจะดูราคาย้อนหลังให้นะครับ เอ่อที่ผ่านมานะครับก็สิบสองบาทสามสิบ
โอ้ ย ค่ะ
สิบสองสี่สิบ สิบสองห้าสิบนะครับเคยลงไปตรงสิบสองก็มีนะครับเมื่อยี่สิบเจ็ดเดือนเจ็ด
อืม
ครับ
ค่ะ
สิบเอ็ดเก้าสิบ ยี่สิบห้าเดือนเจ็ด
ต่ำสุดใช่ไหมคะต่ำสุด
ครับครับก็ในช่วงนี้นะครับในช่วงนี้
เดี๋ยวมี
ประกาศอ่าค่ะ
อ่ามีมีนิดนึงเหมือนคราวที่แล้วที่คุยกัน
ค่ะ
คุณกันพูดถึงหุ้นบ้านปูอะครับ
ครับ ครับผม
พอดีคืนมีแฟนรายการ ถามว่าติดหุ้น
ติดหกร้อยบาท
หกร้อยทำยังไงดี
ครับ เอ่อที่จริงทำยังไงดีเนี่ยคงต้องหาจังหวะ ผมว่าต้องต้องซื้อเฉลี่ยครับก่อน
ช่วงนี้ดีไหมครับ
เอ่อวันนี้ลบใช่ไหมครับ
ค่ะ
วันอ่าใช่ครับ
เมื่อวานบวกยี่สิบกว่าบาทนะคะ วันนี้ลงไปอีก
อ่ารอรอรอปรับตัวอีกหน่อยแล้วค่อยซื้อดีไหมฮะ
เราถอยไปอีกใช่ไหมคะพี่กัน
ตอนสี่ร้อยไม่ถามนี่นะ <laughs> มาถามตอนสี่ร้อยห้าสิบเลยยากหน่อย ครับเพราะว่าเพราะว่าตรงหกร้อยเนี่ย
ติดติดหกร้อย
อย่างเงี้ยติดที่หกร้อยเนี่ยนะครับ เราลองดู weight เนี่ยถาม weight ตรงไหนผมก็คงจะไปจับมือคัดตัวบรรจงไม่ได้นะครับ แต่ว่าไอ้ fundamental ของตัวนี้เนี่ยตอนนี้เราให้ไว้ที่ห้าร้อยหกสิบครับผม
ห้าร้อยหกสิบโอ้โหฟัน ฟันยังต่ำกว่าติดเลยนะเนี่ย
นั่นไงนั่นไงนี่ไงคือห้าร้อยหกสิบใช่ไหมครับฉะนั้นติดหกร้อยเนี่ยก็ต้องหาจังหวะ
โอ้แม่เจ้า
ซื้อเฉลี่ยหรือจะถือไป
short against port เนาะเออ short against port ซื้อมาขายไป
ครับ ครับครับต้องหาต้องหาอย่างไรอาจจะซื้อเฉลี่ยตรงนี้ถ้าซื้อตรงนี้ราคามันก็จะต่ำกว่าห้าร้อยหกสิบลงมาถูกไหมครับ
อื ม
ครับผม
โอ้โห
ครับ
แล้วมีแฟนเพจใน Business Line and Life
แต่ไม่ต้องกลัวบ้านปูเนี่ยมีโอ้ฟังราคาคนติดบ้านปูแล้วหลับตาทุกคนเลย
เจ็ดร้อยกันอ่ะนะตอนที่นักวิเคราะห์นักกลยุทธ์ประเทศไทยบอกว่าพันหนึ่งร้อยเอ้ยพันบาทเก้าร้อยบาทกันอ่ะ
ครับสยอง ครับพอดีรอบนี้มันถือว่าเป็นมวลที่เรียกว่าปรับตัวของของพวก commodity เขาอะนะครับ
ค่ะค่ะ พี่การคะ
ครับครับผม
นอกจาก ซี พี เอฟ ที่พี่การให้เมื่อสักครู่นะคะ
ครับ
มีมี C อะไรของพี่อีก C ไหมคะ
ตัวไหนนะครับ
C อ่ะตัว C
อ๋อซี พีโอใช่ไหมครับ
ไหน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  เป็นยังไงบ้าง
ยืนหยัดยัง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 ดีอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าถึงแม้ว่านะครับกำไร คิว สอง เนี่ยเขาจะลดลงประมาณ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ไงเราก็ยังยืนว่าเขายังเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะออกมาแล้ว
รู้สึกจะไปโดนเรื่องเพิ่มเรื่องค่าไฟกับค่าแรงไอ้ที่ปรับขึ้นมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมันแค่ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประกอบกับเนี่ย
ค่ะ
ครึ่งหลังเนี่ยครับ quarter สามเนี่ยเขาถ้าใครจำได้เคยเห็นไหมสแตมเซเว่นแวบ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 
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่ามาแล้วครับ
อ่านั่นนะเขาจะทำแล้วครับเขาจะทำธรรมดารู้สึกจะทำ
มีเต็มกระเป๋าละ
quarter สี่แต่คราวนี้จะทำ quarter สามนะฮะ
อ่ะจีจริงเหรอ
อันนี้ดีครับสแตมโปรโมชั่นเนี่ย
ขึ้น target เท่าไหร่เอาทีสิ ซี พี โอพี่
target เรายังยืนอยู่ที่ สี่สิบสี่ บาทครับ
อ๋อแพงกว่าซี
หลังจากที่ revise งบแล้วด้วยนะครับทางฝ่ายฟินันเซียไซรัสเรานี่ขนาดคือ revise งบแล้วออกมาแล้วใช่ไหมครับ
พี เอฟ อืม
เราก็ยังยืนอยู่
ค่ะค่ะ
สี่สิบสี่ บาทครับ
อืม มีคนติดเยอะเลยนะ ซี พี เอฟ ซี พี โอ
ติดเท่าไหร่เอ่ย
ก็ติดตอนที่เขามาแรงๆของพี่แหละ สี่สิบสี่ บาทนั่นแหละ
เฮ้ยจริงเหรอ ซี พี เอฟ ตัวไหน ซี พี เอฟหรือ
ซีพี โอ ค่ะ
ซี พี โอ ใช่ไหมฮะ
อือฮึ
ยังได้ครับยังไม่ยังไม่ใช่
ยังไม่ขาดใจอีกสี่เดือนหลุด
รับรอง เอ่อคือคือติดติดสี่สิบสี่บาท
ค่ะ
เดี๋ยวผมกำลังจะดูว่าเมื่อไหร่อ๋อลงมา
มีบอกด้วย รู้ด้วยนะ
ตอนนี้มันลงลงมาใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ประมาณนี้สี่สิบสี่บาทยังครับเรายังให้ target เดิมครับ
ค่ะ
ซื้อตรงนี้รับรองไม่ไม่รับรองว่ามือไม่จับไม่ไม่มีไม่จริงเขาเรียกยอดยอดแม่คะนิ้งอยู่ในมือ
ว้า
อืม
ไม่ใช่ติดยอดดอยแน่นอน
วแข็งติดดอย อยู่บนดอยแม่คะนิ้ง
ฮะรับรองไม่มีครับ
อยู่บนดอย
ตื่นมามือใสเลยครับ
แกมี คารมจริงเลยนะพี่กันเนี่ย
อ่ายังยังได้ผมว่าราคาเนี้ยแล้วถือเลยนะครับ
อืมอืมหุ้นญาติพี่กันนะคะคุณผู้ชม ซี พี เอฟ ซี พี โอ นะคะ
ฮะ
หุ้นญาติฟินันเซียไซรัสนะคะ
ก็ก็ ครับประมาณนั้นก็เราเราเราก็มองครับ เราก็มองว่ามันมันวันนี้มันยังเขียวเลยนะใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะยังเขียวอยู่หลังจากตกหนักสาหัสเมื่อวาน
ครับวันนี้เขียว
ซี พีโอ
ครับเมื่อวานยิ่งก็ดีฮะลงมาหุ้นดีๆนี่ชอบ
ค่ะ
ถ้าหุ้นดีแล้วลงเราชอบหุ้นไม่ดีแล้วลงเราอย่าไปยุ่ง
ค่ะ ดี เอส จี ที ของพี่กันนี้สิบหกบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ ครับ
จริงๆเดี๋ยวดิฉันขอโชว์นิดหนึ่งนะคะเพราะว่าเป็นตัวที่พี่กันเลือกมาในวันนี้นะคะคุณฮิรัน
ครับผม
เป็นตัวที่นอกสายตาเรามากเลยกัน ปกติแกให้ ซี พี เอฟ ซี พี อาร์ และหุ้นปันผลตัวนี้มีปันผลด้วยไหมคะพี่กันคะ
คืออ่าตัวนี้แหละครับเดี๋ยวดูนิดหนึ่งคืออย่างที่ให้
ค่ะ
ซี พี เอฟ ต้องบอกว่าผมดูตลาดด้วยไงมันมันเหมือนกับไม่ก็เข้าเชือกไว้ก่อนใช่ไหมฮะ
เขาเชื่อ <laughs> เกิดอะไรขึ้นมีปันผล
เด้งเชือกรอเด้งเชือกรอหุ้นไว้ก่อน
ค่ะ
เอ่อ dividend นะครับคาดว่าปีนี้เนี่ยบาทประมาณ dividend ประมาณบาท หนึ่งจุดสองหก บาทยี่สิบหกครับ
ค่ะ
ครับ book book value per share ปีนี้นะครับ สิบสามจุดสามแปด
ค่ะ
ครับตอนนี้สิบสองก็ยังซื้อต่ำกว่า book ด้วยซ้ำตอนนี้
บุ๊กเท่าไหร่นะคะพี่กันคะ
เอ่อสิบ สิบสามจุดสามแปดครับ
สิบสามจุดสามแปดบุ๊กนะคะ
ครับผม
อ๋อค่ะค่ะโอเคก็ก็ก็พอมีพื้นฐานนะคะ
แต่คุณม่อนถามละเอียดผมบอกพอหุ้นปัจจัยพื้นฐานนี่กว่าจะซื้อได้มันละเอียดนะ แต่เวลาหุ้นหุ้นเด้งเด้งนี่ไม่ได้ถามอะไรเลยซื้อไปปุ๊บค่อยกลับมาถามว่าบริษัทอะไรเนี่ย
พี่การเผื่อติดมันจะได้อุ่นใจไงว่าเออติดแล้วมันมันถือได้อะอย่างน้อยกับปันผลก็มีนะอะไรเงี้ย
อืม ส่วนใหญ่ก็ปลอบใจแล้วครับ
ค่ะแต่หุ้นตัวนี้ถ้า
ซื้อไปแล้วโอ้ยหุ้นตัวนี้มีปันผลด้วยก็ก็ปลอบใจกันไป
ค่ะ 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 <laughs> แต่หุ้นตัวนี้น่าสนใจที่พี่การพูดถึงว่าส่งออกไปที่อินโดนะคะเพราะประชากรเยอะมากนะคะเป็นหุ้นทำผ้าอ้อมนะคะคุณผู้ชมยี่ห้ออะไรคะ
ครับ ครับก็กำลังขยาย เออไม่ไม่ต้องใช้ชื่อนี้ผมไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
เป็น โอ อี เอ็ม ไหมส่งไปแต่ละยี่ห้อดังๆของโลก
ครับครับใช่ครับครับอันนี้เยอะครับ
อืมได้ได้พี่การขอบคุณมากนะคะ
ครับครับยินดีครับ
ค่ะอืมได้หุ้นดีนะเนี่ย
อ่า